บทที่ 610 สัตว์ประหลาด ในความเข้าใจของทุกคนฉินเฉินก็เป็นข้อยกเว้นอยู่แล้ว ปีศาจ สัตว์ร้ายปีกเพลิงเชื่อว่าหากฉินเฉินมีเวลาเพียงพอ เขาจะกลายเป็นผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาอย่างแน่นอน บูม อัศเจรี อัศเจรี เทพเจ้าที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนในท้องฟ้าได้กลายมาเป็นความว่างเปล่าแล้ว ฉินเฉินเต็มไปด้วยเลือด เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเมฆความทุกข์ยากอันน่าสะพรึงกลัวกำลังสลายไป ดูเหมือนว่าพวกมันจะกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งตกลงบนร่างกายของเขา ในขณะนั้นฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าเขาได้รับผลสะท้อนกลับ เขาคุกเข่าลงบนพื้นขณะที่เลือดไหลออกมาจากร่างกายของเขามากขึ้นเรื่อยๆ บาดแผลนับไม่ถ้วนมีเลือดออกไม่หยุด อย่างไรก็ตามเมื่อสิ่งที่มองไม่เห็นตกลงมาเขาก็ค้นพบว่าอาการบาดเจ็บสาหัสเดิมบนร่างกายของเขากำลังรักษาด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยคาดหวัง เขามองเข้าไปในระยะไกล ในขณะนั้นออร่าของเขาก็เพิ่มสูงขึ้นเมื่อมาถึงจุดนี้เขาได้รักษาเสถียรภาพอาณาจักรของเขาอย่างสมบูรณ์และก้าวเข้าสู่ระดับ 3 ของอาณาจักรจักรพรรดิเทพ ไม่เคยมีผู้ฝึกฝนที่สามารถบุกทะลวงได้เร็วเท่าฉินเฉิน แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณก็ยังไม่สามารถทำสิ่งที่เขาทำได้ในระดับเดียวกัน นี่คือจุดแข็งของฉินเฉิน จากนั้นฉินเฉินก็นอนอยู่บนพื้นเขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังจะถึงขีดจำกัดแล้ว ดวงตาของทุกคนเต็มไปด้วยความตกใจอย่างไม่มีขอบเขต ฉากนี้ช่างเหลือเชื่อราวกับปาฏิหาริย์ ผู้ฝึกฝนคนใดก็ตามที่เผชิญกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังของฉินเฉินในตอนนี้จะต้องตายอย่างแน่นอน แต่ฉินเฉินก็รอดชีวิตมาได้ หลังจากพักผ่อนแล้วฉินเฉินก็เตรียมที่จะนำทุกคนกลับสู่สวรรค์ทั้ง 9 และดินแดนทั้ง 10 ในขณะนั้นเองที่ชายคนหนึ่งซึ่งมีที่อยู่ลึกลับต้องหยุดชั่วคราวในขณะที่ตัวหมากรุกในมือของเขากำลังจะลงจอด เมื่อถึงจุดหนึ่งตัวหมากรุกในมือของเขาก็กลายเป็นความว่างเปล่า ดูเหมือนเวลาจะหมดลงแล้ว ฉินเฉินไม่คิดว่าเขาจะรอด แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนธรรมดาแต่โอกาสในการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนั้นตอนนี้เป็นศูนย์ ปัจจุบันเขาได้ทะลุไปถึงระดับ 3 ของอาณาจักรจักรพรรดิเทพแล้วด้วยการเพิ่มของสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทพผู้นับถือพระเจ้าสองคน พวกเขามีความมั่นใจเพียงพอที่จะกลับไปสู่สวรรค์ทั้ง 9 และดินแดนทั้ง 10 แม้ว่าสัตว์ประหลาดเฒ่าที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้นต้องการโจมตีพวกมัน แต่พวกเขาก็ต้องพิจารณาว่าพวกมันมีพลังเพียงพอหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้วคินเชนก็มีสมบัติมากมายนับไม่ถ้วน ด้วยไพ่ทรัมป์ที่เพิ่มขึ้นมากมาย เขามั่นใจมากว่าสามารถปกป้องผู้คนที่เขาห่วงใยได้ ในขณะนี้คินเชนเตรียมพร้อมแล้ว กลับกันเถอะ แม้แต่ฉินเฉินเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเขาจะบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเทพจักรพรรดิได้เร็วขนาดนี้ จากสิ่งที่นักรบที่น่าสะพรึงกลัวพูด ร่างที่แท้จริงของเขาน่าจะติดอยู่ที่ไหนสักแห่ง หลังจากกลับมาสู่สวรรค์ทั้ง 9 และดินแดนทั้ง 10 ในครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่ฉินเฉินต้องทำคือการปลดปล่อยร่างที่แท้จริงของนักรบที่น่าสะพรึงกลัว นักรบที่น่าสะพรึงกลัวคนนั้นอาจได้ก้าวเข้าสู่อาณาจักรที่อธิบายไม่ได้แล้ว เนื่องจากเป็นกรณีนี้จึงควรเป็นประโยชน์ต่อฉินเฉินท้ายที่สุดเมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเฒ่าที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น ยิ่งเขาแข็งแกร่งเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น นอกจากนี้นักรบที่น่าสะพรึงกลัวคนนั้นได้ตัดสินใจร่วมมือกับเขาแล้ว แม้ว่าเขาจะหลอกนักรบคนนั้นแต่ในอีกด้านหนึ่งเนื่องจากเขาสามารถบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรจักรพรรดิเทพได้ในเวลาอันสั้น เขาจึงสามารถพยายามต่อสู้เพื่อโอกาสของยุคนี้ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ย้อนกลับไปในสวรรค์ทั้ง 9 และ 10 ที่ดิน หากสิ่งมีชีวิตอื่นได้รับโอกาสในการเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ฉินเฉินก็มีแนวโน้มที่จะถูกคุกคามจากพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าสำหรับเขาที่จะต่อสู้เพื่อโอกาสด้วยตัวเอง ท้ายที่สุดไม่ว่ายังไงก็ตามตราบใดที่เขาแข็งแกร่งขึ้นก็จะไม่มีใครสามารถคุกคามเขาได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็ยิ้ม หากสิ่งมีชีวิตอื่นรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ พวกเขาก็คงจะหัวเราะหัวแตกอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วมีสัตว์ประหลาดเก่าแก่และหมอกเก่าแก่มากมายนับไม่ถ้วนในโลกนี้ พวกเขาทั้งหมดมาที่นี่เพื่อโอกาสในยุคนี้ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เส้นทางสู่โอกาสที่ไม่มีใครเทียบได้นี้จะต้องปูด้วยเลือดและกระดูกอย่างแน่นอน จักรพรรดิเทพอย่างฉินเฉินไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเป็นอาหารปืนใหญ่ในโอกาสที่หายากนี้ด้วยซ้ำ ฉินเฉินกำหมัดของเขาเขาต้องต่อสู้เพื่อมันเอง ถ้าเป็นในอดีตเขาคงไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามหลังจากช่วงเวลานี้ฉินเฉินเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหลังจากที่เขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เขาจึงจะไม่ถูกคุกคามตลอดไป หลังจากนั้นฉินเฉินก็นำสัตว์ร้ายปีกเพลิงและตัวอื่นๆไปที่ซากปรักหักพังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอีกครั้งทันที ดวงดาวนับไม่ถ้วนส่องแสง สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยของเส้นทางอันยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์และโลก ฉินเฉินยิ้ม เขากลับมาและแข็งแกร่งขึ้นแล้ว แม้ว่าตดและสัตว์ประหลาดเหล่านั้นอยากจะฆ่าเขา พวกเขาก็ต้องพิจารณาว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้แทนหรือไม่ นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของพวกเขายังต้องสงวนไว้เพื่อต่อสู้เพื่อโอกาสในยุคนี้ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เคลื่อนไหวอย่างง่ายดาย ท้ายที่สุดหากศัตรูของพวกเขาพบข้อบกพร่อง พวกเขาอาจได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยที่สุด หรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดทุกอย่างก็จะสูญเปล่า ฉินเฉินก้าวหน้าไปทีละขั้น ขณะที่ฉินเฉินและคนอื่นๆปรากฏตัวบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้ ความว่างเปล่าก็เริ่มสั่นสะเทือน จุดๆๆนี่เป็นเพราะการฝึกฝนของพวกเขามีพลังมากเกินไป สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉินเฉินในตอนนี้คือการซ่อน ไม่ใช่เวลาที่ข่าวการกลับมาของเขารั่วไหล เขายังต้องหาร่างที่แท้จริงของนักรบที่น่าสะพรึงกลัวเพื่อเสริมกำลังปาร์ตี้ของเขา มิฉะนั้นมีความเป็นไปได้มากที่เขาจะไม่สามารถยืมความแข็งแกร่งใดๆในความสับสนวุ่นวายนี้ได้ พูดตามตรงฉินเฉินยังห่างไกลจากเพียงพอที่จะได้รับโอกาสในการเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามนั่นอาจไม่เป็นเช่นนั้นในอนาคต เขามั่นใจว่าตราบใดที่เขาแข็งแกร่งขึ้น จะไม่มีใครหยุดเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วเขาคือฉินเฉิน ฉินเฉินบอกให้ทุกคนปกปิดรัศมีของตน ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะไม่ถูกเปิดเผยอย่างง่ายดาย จากนั้นเขาก็พาทุกคนออกไป ขณะนี้เขาไม่รู้ว่าร่างที่แท้จริงของนักรบที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ที่ใดในสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10ที่ไหนก็ตามที่สามารถดักจับผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนั้นได้นั้นอันตรายมากอย่างแน่นอน จุดๆๆดังนั้นฉินเฉินจึงจับตาดูสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่งเหล่านั้น ตราบใดที่เขาสามารถสำรวจสถานที่เหล่านี้ได้ เขาจะสามารถค้นหาร่างที่แท้จริงของนักรบที่น่าสะพรึงกลัวได้อย่างแน่นอน ในเวลานั้นเขาจะมีพลังเพียงพอที่จะท้าทายสัตว์ประหลาดเฒ่าเหล่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ฉีกผ่านความว่างเปล่าและออกจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว หลังจากนั้นไม่นานฉินเฉินก็หยุดในที่สุดเขามองเข้าไปในระยะไกล จริงๆแล้วมีรัศมีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ในระยะไกล บทที่611แสงริบหรี่ กลิ่นอายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังเช่นนี้ทำให้ฉินเฉินรู้สึกประหลาดใจอย่างน่ายินดี นั่นหมายความว่าเขาสามารถเช็คอินผ่านระบบและรับสมบัติได้ ในขณะนี้ที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครรู้จัก โกเลมหินสีดำกำลังแข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับการระเบิดออร่าของมันเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ด้านหน้าของมันคือร่างที่พร่ามัว คำราม โกเลมหินสีดำส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว จากนั้นร่างที่พร่ามัวก็เปิดปากของเขาแล้วพูดว่า คุณไปถึงระดับ 8 ของอาณาจักรจักรพรรดิเทพแล้วหรือยัง เมื่อโกเลมหินดำทำให้อาณาจักรของมันมั่นคงและฟื้นประสาทสัมผัสของมัน มันก็คุกเข่าลงทันที ขอบคุณครับอาจารย์ ร่างที่พร่ามัวนี้คือปรมาจารย์ของโกเลมหินสีดำ แม้แต่โกเลมหินดำก็ไม่คาดคิดว่าเจ้านายของมันจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในโลก และยังทำให้มันมีพลังมหาศาลอีกด้วย นายของมันคือนายของมันจริงๆ ขณะนี้โลกกำลังตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ราวกับว่าจวนจะตายผู้เชี่ยวชาญจำนวนนับไม่ถ้วนได้ปรากฏตัวขึ้นในสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10และแม้แต่ในจักรวาล ดังที่กล่าวไปแล้วผู้เชี่ยวชาญที่ทะลุผ่านหลายระดับในคราวเดียวเช่นโกเลมหินสีดำยังคงหายากมาก แม้แต่โกเลมหินดำเองก็ไม่สามารถจินตนาการถึงวิธีการที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ ในขณะนี้ดวงตาของโกเลมหินสีดำเต็มไปด้วยความโกรธ ในอดีต ร่างกายของมันถูกทำลายโดยผู้อาวุโสราชาที่เป็นมนุษย์ ไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าวันหนึ่งจะสามารถทะลุทะลวงและเข้าถึงขอบเขตปัจจุบันได้ นี่เป็นเพียงความฝัน บนโกเลมหินสีดำนั้นมีพลังที่ไม่ได้อยู่ในตัวมัน พลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้เองที่ทำให้สามารถบรรลุความก้าวหน้าที่เป็นไปไม่ได้เช่นนี้ได้สำเร็จ จากนั้นมันเห็นนายของมันยื่นดาบที่เกือบจะโปร่งใสให้กับมัน ดาบเล่มนี้เรียกว่าแสงริบหรี่มันเป็นสมบัติโบราณที่ฉันได้รับครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันจะมอบดาบนี้ให้กับคุณ เมื่อได้ยินสิ่งนี้โกเลมหินสีดำก็ตัวสั่น ไม่ใช่ว่ามันไม่รู้ว่าเจ้านายมีดาบแบบนี้ แต่แสงริบหรี่กลับมีชื่อเสียงแทน ในตอนนั้นปรมาจารย์ของมันได้ปราบอัจฉริยะจำนวนนับไม่ถ้วนเพียงลำพังด้วยดาบเล่มเดียว ทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถพิเศษเหล่านั้นต้องยอมรับความพ่ายแพ้ นี่เป็นสมบัติอย่างแท้จริง รูปร่างที่พร่ามัวนั้นคงมีความคิดที่จะมอบของดีเช่นนี้ให้กับโกเลมหินดำ จากนั้นร่างที่พร่ามัวก็หายไป เห็นได้ชัดว่าเจ้านายของโกเลมหินดำยังไม่ตาย เขามีชีวิตอยู่จนถึงยุคนี้และต้องการคว้าโอกาสในยุคนี้ที่จะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญเช่นปรมาจารย์โกเลมหินดำจำนวนเท่าใดที่จะปรากฏตัวในยุคนี้ เป้าหมายของพวกเขาก็เหมือนกันนั่นคือการทะลวงไปสู่การเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ มีเพียงการได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณเท่านั้นจึงจะสามารถเป็นอมตะได้ ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเขาจะมีพลังแค่ไหนก็ตามเราก็ไม่สามารถมีพลังที่จะเป็นอมตะได้ เว้นแต่ว่าใครจะไปถึงอาณาจักรลึกลับของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ ตำนานเล่าว่าเมื่อใครมาถึงอาณาจักรนี้ เราจะได้รับพลังที่จะทำให้คนเกือบจะเป็นอมตะ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะแข็งแกร่งขึ้น การจะกลายเป็นอมตะและไม่มีวันทำลายอย่างแท้จริง นี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่พวกเขามี หลังจากที่กลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณเท่านั้น พวกเขาจึงค่อยๆค้นพบว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณเกือบทั้งหมดในประวัติศาสตร์และเหนือกว่านั้นได้จากไปแล้ว ไม่ทราบว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ โกเลมหินสีดำหัวเราะเสียงดัง ลาก่อนอาจารย์ หลังจากที่ร่างที่พร่ามัวจากไปโกเลมหินสีดำก็ยืนขึ้นและเตรียมที่จะออกไป ปัจจุบันมันมีพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้แล้ว เมื่อประกอบกับแสงริบหรี่มันเหมือนกับการเพิ่มปีกให้กับเสือ ถ้าเพียงแต่ฉันสามารถหาราชาผู้อาวุโสที่เป็นมนุษย์ได้ ดวงตาของโกเลมหินสีดำเต็มไปด้วยความโกรธ ท้ายที่สุดมันเกือบจะตายในมือของฉินเฉิน แผนของท่านอาจารย์มีขนาดใหญ่มาก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้เฒ่าราชามนุษย์ผู้นั้นมีพลัง เขาจะยังคงถูกกลดเหลือเพียงตัวหมากรุกเท่านั้น ฉินเฉินก็จำทันที เขามองดูภูเขาอันยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวในระยะไกล จากนั้นเขาก็ยิ้ม ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงแล้ว มีพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังจำนวนหนึ่งที่นี่ ตราบใดที่เขาไปถึงที่นั่นได้เขาคงจะสามารถรับสมบัติบางอย่างได้อย่างแน่นอนโดยเช็คอินกับระบบ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้มุมปากของฉินเฉินก็โค้งงอเป็นรอยยิ้ม ไปกันเถอะ แล้วทรงพาทุกคนขึ้นไปบนภูเขา มีสัตว์ปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนในภูเขาที่ดูเหมือนจะอยู่ที่นั่นมาโดยตลอด สิ่งนี้ทำให้ฉินเฉินและคนอื่นๆตกตะลึงอย่างมาก มีมากเกินไปมันเกินกว่าจินตนาการของพวกเขา จำนวนของสัตว์อสูรนั้นใหญ่มากจนแทบจะกลายเป็นกระแสน้ำเลยทีเดียว ฉินเฉินและคนอื่นๆหยุดตามทางของพวกเขา แม้แต่แมงป่องตัวใหญ่ก็ไม่ได้ที่จะพูดว่าดูเหมือนนะว่าจะมีบางอย่างผิดปกติกับสัตว์อสูรที่นี่ จุดจุดจุดมันเกินกว่าจินตนาการของเขาพระเจ้ารู้ดีว่าทำไมสัตว์อสูรมากมายจึงมาปรากฏตัวที่นี่ เราต้องรู้ว่าสัตว์อสูรจำนวนมากที่มาถึงอาณาจักรสุพรีมเสร็จแล้วนั้นเป็นพลังที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่ในสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10ก็อาจไม่มีผู้เชี่ยวชาญคนใดที่สามารถต่อกรกับพลังนี้ได้ โชคดีที่คินเชนและคนอื่นๆไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บังเอิญว่าคินเชนต้องการทดสอบความแข็งแกร่งของเขาที่ระดับ3ของอาณาจักร God Emperor เมื่อคิดถึงจุดนี้เขาก็เริ่มลงมือทำ ทันใดนั้นตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เขาผสมพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาเข้าไปในตัวอ่อนดาบโดยกำเนิด ทำให้มันมีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ ผู้เชี่ยวชาญธรรมดาไม่ตรงกับฉินเฉิน ทันใดนั้นเขาก็ฟันดาบของเขาออกไป สัตว์อสูรธรรมดาสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีอันทรงพลังของฉินเฉิน เมื่อเผชิญหน้ากับเขาพวกเขาคำรามด้วยความโกรธราวกับว่าพวกเขากำลังบ้าคลั่ง จุดจุดจุดนอกจากนี้ยังมีสัตว์ปีกเพลิงขอบเขตเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์และมังกรที่แท้จริงเบื้องหลังฉินเฉิน ออร่าขอบเขตเทพผู้เคารพนับถือของพวกเขาไม่อาจหยุดยั้งได้ ดังนั้นสัตว์อสูรจึงถือว่าฉินเฉินและคนอื่นๆเป็นพลังที่ต้องการทำลายพวกมัน เป็นผลให้พวกเขาไม่หยุดแม้ว่าพวกเขาจะตายก็ตาม พวกเขาต้องเดิมพันครั้งสุดท้าย คำราม เสียงคำรามของสัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนทำให้หูหนวก ราวกับว่ากองทัพนับหมื่นกำลังต่อสู้กัน ต่อจากนี้ฉินเฉินพุ่งเข้าใส่สัตว์อสูรเพียงลำพัง สัตว์ปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ดูเหมือนจะไม่เข้ากับเขาเลย ท้ายที่สุดแล้วคินเชนก็ไม่ใช่คนธรรมดาหลังจากการพัฒนาเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าสงครามที่อยู่ยงคงกระพัน สัตว์อสูรอาจจะถูกฆ่าตายทั้งหมดในเวลาไม่นาน ไม่ว่าฉินเฉินจะไปที่ไหนแม่น้ำแห่งเลือดก็ก่อตัวขึ้นพระเจ้ารู้ดีว่ามีสัตว์อสูรกี่ตัวที่ไม่สามารถจับได้อีกต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะยอมแพ้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พวกเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะทำร้ายฉินเฉินได้ บทที่ 612 บรรพบุรุษปีศาจ ชั้นของแสงไหลเวียนบนพื้นผิวร่างกายของฉินเฉิน ผลก็คือแม้ว่าการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวจะโจมตีเขา แต่ก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ฉินเฉินก้าวหน้าไปทีละขั้น เขามองเข้าไปในระยะไกล ศพของสัตว์อสูรบนพื้นได้ย้อมพื้นเป็นสีแดงแล้ว ฉากที่น่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้ทุกคนตกใจ ต้องมีบางอย่างผิดปกติสำหรับสัตว์อสูรมากมายที่อยู่ที่นี่ เหตุผลที่ฉินเฉินมั่นใจมากก็คือยังมีเศษศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอยู่ที่นี่ เห็นได้ชัดว่าอาจมีอันตรายบางอย่างบนภูเขานี้ แม้ว่าจักรวาลจะไม่น่ากลัวเท่ากับอาณาจักรมายาศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกเขาก็ยังต้องระมัดระวังมิฉะนั้นหากพวกเขาพบกับสัตว์ประหลาดเฒ่าอมตะหรือสัตว์ประหลาดเฒ่าที่น่าสะพรึงกลัว มันก็สายเกินไปที่พวกเขาจะเสียใจ ฉินเฉินสังหารสัตว์อสูรมากมายด้วยความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวของเขา สัตว์อสูรที่เหลือก็เกือบจะสิ้นหวังแล้ว ใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าสัตว์อสูรที่น่าสะพรึงกลัวนั้นหวาดกลัวจนหมดสติไปแล้ว หากพวกเขายังคงต่อต้านต่อไปคนที่จะตายน่าจะเป็นตัวพวกเขาเอง จากนั้นฉินเฉินก็เดินต่อไปและทุกคนก็ติดตามไป พระเจ้าทรงทราบสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ฉินเฉินก้าวหน้าไปทีละขั้นโดยเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญสัตว์อสูรจำนวนนับไม่ถ้วนตลอดทาง อย่างไรก็ตามแม้ว่าสัตว์อสูรเหล่านั้นทั้งหมดจะรวมพลังกัน แต่พวกมันก็ยังไม่สามารถเทียบเคียงเขาได้ สัตว์อสูรที่นี่แข็งแกร่งเกินไปและมากเกินไป แมงป่องตัวใหญ่อดไม่ได้ที่จะคลิกลิ้นของเขา มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเหรอ ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในโลก คุณคือใคร คุณกล้าบุกรุกเข้าไปในดินแดนของบรรพบุรุษปีศาจได้อย่างไร เสียงนี้น่ากลัวเกินไปเกินจินตนาการของพวกเขา บรรพบุรุษปีศาจ ฉินเฉินหยุดและมองไปในระยะไกลไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ดูเหมือนว่ามีความผิดปกติบางอย่างในภูเขาลูกนี้ ผู้เชี่ยวชาญจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ที่นี่ และสถานที่นี้เห็นได้ชัดว่าเป็นอาณาเขตของบรรพบุรุษปีศาจที่เรียกว่า เนื่องจากเสียงนั้นพูดคำดังกล่าว ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่ามีสัตว์ประหลาดแก่อมตะบนภูเขานี้ ท้ายที่สุดแล้วปีศาจที่ไม่มีกำลังก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็มองขึ้นไปที่ภูเขา พระเจ้ารู้ดีว่ามีผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวอีกกี่คนบนภูเขาลูกนี้ ร่างที่น่าสะพรึงกลัวควบแน่นมันมีพลังอย่างไม่มีใครเทียบได้ บนหัวของร่างนี้มีเขาที่ชัดเจน แน่นอนว่านี่คือบรรพบุรุษของปีศาจ บรรพบุรุษปีศาจมองไปที่ฉินเฉิน ตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดในมือของฉินเฉินหยดเลือด และพื้นก็เต็มไปด้วยซากศพของสัตว์อสูรดูเหมือนทะเลเลือด เมื่อฉินเฉินเห็นบรรพบุรุษปีศาจ เขาก็ตกใจมากเมื่อคิดว่าเขาไม่สามารถมองเห็นความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ได้ มันเกินกว่าจินตนาการของเขา จากนั้นบรรพบุรุษปีศาจกล่าวว่า คุณได้ฆ่ารุ่นน้องของฉันไปมากมาย คุณอยากตายแค่ไหน เมื่อคำพูดสุดท้ายถูกพูดฉินเฉินและคนอื่นๆรู้สึกเหมือนตกลงไปในถ้ำน้ำแข็งทันที ใครๆ ก็สามารถจินตนาการได้ว่าบรรพบุรุษปีศาจที่น่ากลัวนี้มีพลังเพียงใด มันเกินกว่าความเข้าใจของฉินเฉินโดยสิ้นเชิง ในสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10หรือแม้แต่ในจักรวาลมันเป็นไปไม่ได้เลยจริงๆที่จะมีสัตว์ประหลาดแก่อมตะที่ทรงพลังเช่นนี้ ตามที่คาดไว้สัตว์ประหลาดแก่อมตะที่น่าสะพรึงกลัวได้เริ่มปรากฏตัวขึ้นแล้ว คงไม่นานก่อนที่สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้จะทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายในโลก แต่คราวนี้ฉินเฉินได้ก่อความวุ่นวายครั้งใหญ่แล้ว ท้ายที่สุดแล้วสัตว์ประหลาดแก่อมตะที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้จะต้องต่อสู้จนตายอย่างแน่นอนเพื่อโอกาสในยุคนี้ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะเข้ากันได้อย่างกลมกลืน ตดและสัตว์ประหลาดเฒ่าเหล่านี้หลายตัวมีความระหองระแหงนองเลือดระหว่างพวกเขา ไม่มีทางที่จะอยู่ร่วมกันได้ และตอนนี้สัตว์ประหลาดเฒ่าที่น่าสะพรึงกลัวและอมตะนี้มองดูฉินเฉิน โดยไม่สามารถหาคำใดมาอธิบายได้อย่างหลัง คุณพร้อมที่จะตายหรือยัง เมื่อมาถึงจุดนี้ฉินเฉินได้ทำให้บรรพบุรุษปีศาจคนนี้ขุ่นเคืองอย่างสิ้นเชิง ที่ถูกกล่าวว่าไม่ว่าบรรพบุรุษปีศาจที่น่ากลัวนี้จะทรงพลังแค่ไหน เขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะคินเชนและคนอื่นๆได้อย่างสมบูรณ์ ท้ายที่สุดแล้วคินเชนและคนอื่นๆก็อยู่ในระดับผู้เชี่ยวชาญแล้ว หากเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาเข้าด้วยกัน คงเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เชี่ยวชาญทั่วไปจะจัดการกับพวกเขาได้ แม้ว่าคินเชนยังคงไม่สามารถบอกได้ว่าบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้มีระดับความแข็งแกร่งเท่าใด ไม่ว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ก็ไม่มีอะไรให้เขาต้องกลัว แม้ว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นแต่ก็ยากที่จะบอกว่าใครจะพ่ายแพ้ ฉินเฉินเดินไปข้างหน้าทีละก้าว ข้างหลังเขาสัตว์ปีกเปลวไฟขอบเขตเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์และมังกรที่แท้จริงเช่นเดียวกับแมงป่องตัวใหญ่และตัวอื่นๆก็ตามมา ร่างที่น่าสะพรึงกลัวยิ้ม โอ้ ดังนั้นคุณยังมีผู้เชี่ยวชาญจากขอบเขตที่เคารพนับถือพระเจ้าสองคน จุดจุดจุดบรรพบุรุษปีศาจรู้สึกประหลาดใจเป็นไปได้ไหมที่ศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวของเขาต้องการจะโจมตีเขา ไม่ว่าเขาจะหยิ่งแค่ไหนเขาก็จำไม่ได้ว่าศัตรูที่น่ากลัวคนไหนอยากจะโจมตีเขา แต่ถ้าคุณต้องการท้าทายฉันด้วยผู้เชี่ยวชาญขอบเขตประมุขพระเจ้าเพียงสองคน มันก็เป็นเพียงความปรารถนา ฉินเฉินหรี่ตาลงขณะที่เขาจ้องมองไปที่ผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวนี้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดมันเป็นไปไม่ได้ที่เรื่องจะยุติอย่างสงบในตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้วเขาได้ทำให้บรรพบุรุษปีศาจผู้นี้ขุ่นเคืองอย่างสิ้นเชิง ถ้าไม่ใช่เพราะพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือ ฉินเฉินคงไม่เคลื่อนไหว เมื่อมาถึงจุดนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือ หากพวกเขาทั้งหมดโจมตีอย่างเต็มกำลัง ผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวนี้อาจไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็เตรียมที่จะเคลื่อนไหว บรรพบุรุษปีศาจปลดปล่อยความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวทันที โดยต้องการฆ่าฉินเฉินและคนอื่นๆ จุดจุดจุดคนเหล่านี้ได้ข้ามเส้นกำไรของเขาไปแล้ว เขาจะไม่ยอมให้คนเหล่านี้มีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน เนื่องจากพวกเขาส่งตัวเองไปที่ประตูบ้านของเขาแล้ว พวกเขาจึงต้องเตรียมพร้อมที่จะหลั่งเลือด แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าศัตรูคนไหนส่งลูกน้องมาโจมตีเขา เนื่องจากพวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว พวกเขาจึงต้องเตรียมพร้อมที่จะอยู่ที่นี่ตลอดไป เมื่อคิดถึงสิ่งนี้บรรพบุรุษปีศาจก็โจมตีโดยตรง ทันใดนั้นความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวสั่นสะเทือนสวรรค์ทั้งเก้าและการโจมตีที่ทรงพลังอย่างไม่มีใครเทียบก็ล้มลง บรรพบุรุษปีศาจไม่ได้ใช้กำลังเต็มที่เมื่อเขาโจมตี เพราะเขาคิดว่าศัตรูเก่าของเขาอยู่ข้างหลังฉินเฉินและคนอื่นๆ เขามีศัตรูมากมายในตอนนั้นหากเขาไม่อดกลั้นเขาอาจถูกอีกฝ่ายไม่ทันระวังและชีวิตของเขาอาจตกอยู่ในอันตราย ความสามารถในการฝึกฝนมาจนถึงตอนนี้ บรรพบุรุษปีศาจไม่ใช่คนปัญญาอ่อน เขาไม่อาจทำสิ่งที่โง่เขลาเช่นนี้ได้ บทที่ 613 ตายซะ ดังนั้นเมื่อบรรพบุรุษปีศาจที่อยู่ยงคงกระพันเผชิญหน้ากับฉินเฉินและโจมตีคนหลัง เขายังคงระงับความแข็งแกร่งส่วนหนึ่งไว้ เขาไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขา ถึงกระนั้นฉินเฉินก็ไม่อาจเทียบได้กับบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว เขาถูกส่งตัวไปโดยแรงระเบิดล้มลงกับพื้น และสร้างหลุมขนาดใหญ่ อัศเจรี อัศเจรี ไม่มีใครคาดคิดว่าบรรพบุรุษปีศาจจะมีพลังขนาดนี้ คุณได้ฆ่ารุ่นน้องของฉันไปมากมาย วันนี้ฉันปล่อยให้คุณมีชีวิตอยู่ไม่ได้ ตาย หลังจากพูดแบบนี้บรรพบุรุษปีศาจก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งและโจมตีอีกครั้ง มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่เขาจะสามารถบังคับผู้เชี่ยวชาญที่อาจซ่อนตัวอยู่ในบริเวณโดยรอบได้ และนั่นก็คือการระเบิดพวกเขาออกไป หลังจากฆ่าฉินเฉินและคนอื่นๆแล้วผู้เชี่ยวชาญที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพวกเขาก็จะปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษปีศาจคิด เขาเตรียมไว้แล้วหลังจากที่คินเชนเสียชีวิตเขาจะสังหารผู้เชี่ยวชาญขอบเขต God Venerable สองคนด้วย ท้ายที่สุดแล้วผู้เชี่ยวชาญขอบเขตประมุขพระเจ้าสองคนอาจถือเป็นแขนซ้ายและขวาของผู้เชี่ยวชาญที่อาจอยู่ข้างหลังพวกเขา เนื่องจากอีกฝ่ายได้ส่งเพื่อนเหล่านี้มาที่นี่ทั้งที่รู้อย่างชัดเจนถึงการมีอยู่ของเขา พวกเขาต้องการโจมตีเขาอย่างแน่นอนที่สุด ฉินเฉินรู้สึกหวาดกลัวเมื่อเขาเห็นการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของบรรพบุรุษปีศาจมาถึงตรงหน้าเขาในทันที ตอนนี้เขาสามารถทนต่อการโจมตีของบรรพบุรุษปีศาจได้อย่างหมดจดเพราะเขามีชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดอยู่บนตัวเขา ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะตายไปแล้ว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็เริ่มดำเนินการ เขาไม่สามารถปล่อยให้อีกฝ่ายตีเขาได้อย่างแน่นอน มิฉะนั้นแม้แต่ชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดก็อาจไม่สามารถปกป้องเขาได้ในครั้งนี้ เขาลุกขึ้นจากหลุมขนาดใหญ่บนพื้นทันที จากนั้นเขาก็ใช้เทคนิคย้ายความลับและหลบหนีจากการทิ้งระเบิดได้ในที่สุด ถ้าไม่ใช่เพราะความเร็วในการตอบสนองที่รวดเร็วของเขา เขาอาจจะถูกโจมตีไปแล้วในเวลานั้นมีแนวโน้มมากที่เขาจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้จะมีชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุด เขาอาจจะไม่สามารถต้านทานอีกฝ่ายได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็รีบจากไป น่าเสียดายที่บรรพบุรุษปีศาจปล่อยให้ฉินเฉินหลบหนีได้อย่างไร มือของฉินเฉินเปื้อนเลือดของรุ่นน้องหลายคนของเขา การปล่อยคนร้ายไปแบบนั้นคงอึดอัดอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ในอีกด้านหนึ่งหัวใจของฉินเฉินเต็มไปด้วยความโกรธ หากมีโอกาสเขาจะไม่ยอมปล่อยให้บรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ตายอย่างมีความสุข อย่างไรก็ตามในขณะนี้เขากำลังก้าวไปข้างหน้า คุณยังอยากหลบหนีอยู่เหรอ คุณสามารถแค่ตาย บรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวลืมตาขึ้นและมองไปที่ฉินเฉิน ในสายตาของเขาผู้ฝึกฝนมนุษย์คนนี้เหมือนมดเขาสามารถเปลี่ยนอันหลังให้กลายเป็นขี้เถ้าได้ด้วยการดีดนิ้ว ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่รู้ว่าบรรพบุรุษปีศาจนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน มันยากที่จะจินตนาการว่าความแข็งแกร่งของบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้อยู่ในอาณาจักรใด มีความกลัวอย่างลึกซึ้งในสายตาของทุกคน เมื่อพวกเขาเห็นฉินเฉินถูกโจมตี สัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวแล้ว พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้บรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวฆ่าเขาได้ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงแปลงร่างเป็นรูปแบบที่แท้จริงในทันที ร่างอันมหึมาของพวกมันราวกับดาวเคราะห์ที่กำลังเคลื่อนตัวในความว่างเปล่า ขณะที่พวกมันพุ่งตรงไปยังบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ในความเห็นของพวกเขาตราบใดที่พวกเขาสามารถโจมตีได้ก่อนและได้รับความได้เปรียบ บรรพบุรุษปีศาจก็ไม่ควรมีพลังมากนัก ทันใดนั้นบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง เขาปล่อยความผันผวนอันมหึมาออกมาเพื่อป้องกันการโจมตีของสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริง เมื่อเห็นสัตว์ร้ายปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงร่วมมือกันโจมตีเขา ปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวนี้ยังไม่มีเหตุผลที่จะล่าถอย แต่เขายังคงโจมตีฉินเฉินอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาจะต้องทำลายผู้ฝึกฝนมนุษย์ธรรมดาที่อ่อนแอคนนี้ หากเขาสามารถฆ่าผู้ฝึกฝนมนุษย์ธรรมดาคนนี้ได้ เขาอาจจะสามารถค้นหาผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เบื้องหลังคนรุ่นหลังได้ ในสายตาของบรรพบุรุษปีศาจหนึ่งในอดีตศัตรูของเขาต้องอยู่เบื้องหลังผู้ฝึกฝนที่เป็นมนุษย์คนนี้ ดังนั้นเขาจึงสาบานว่าจะจับอีกฝ่ายออกไป เขาไม่สามารถปล่อยให้อีกฝ่ายดำเนินต่อไปเช่นนี้ได้ ฉินเฉินเพียงแค่ยิ้มเขาไม่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวนี้จะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร แต่เมื่อเห็นสัตว์ปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงพุ่งเข้าโจมตีด้วยความพยายามที่จะช่วยเขาต่อต้านบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว มุมปากของเขาก็ยิ้มขึ้นมา บรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวยังคงโจมตีต่อไปโดยต้องการฆ่าฉินเฉิน ฉินเฉินมองดูการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวที่กำลังเข้ามาหาเขา หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นทันที การโจมตีนี้มีพลังมากกว่าการโจมตีที่เขาเคยพบมาก่อน และแม้แต่เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะต้านทานได้หรือไม่ เมื่อมาถึงจุดนี้เขาทำได้เพียงปล่อยให้มันเป็นโชคชะตาเท่านั้น ทันทีหลังจากนั้นฉินเฉินจับตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดและเทพลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาลงไป จากนั้นก็เริ่มโจมตีบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ในเวลาเพียงชั่วครู่เขาก็ฟันแสงดาบจำนวนนับไม่ถ้วน ก่อตัวเป็นคุกดาบที่ปราบปรามบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เขาสามารถหวังที่จะเอาชีวิตรอดด้วยน้ำมือของอีกฝ่ายได้ ฉินเฉินไม่แน่ใจว่าแสงดาบของเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหน ดังนั้นเขาจึงต้องใช้โอกาสนี้เพื่อกำจัดผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ในสวรรค์ทั้ง9และดินแดนทั้ง10พระองค์ทรงต้องการให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำตามที่พวกเขาต้องการได้ตลอดเวลาที่พวกเขาพอใจ ฉินเฉินเลือกที่จะทำเช่นนี้เพราะลูกธนูอยู่บนคันธนูแล้ว และเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยิง ท้ายที่สุดแล้วบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวอาจทำให้เกิดความผันผวนของพลังงานปีศาจมหึมาจำนวนนับไม่ถ้วนด้วยการโบกมือของเขา มันน่ากลัวมากและมีผู้เชี่ยวชาญไม่กี่คนที่สามารถต้านทานได้ อย่างไรก็ตามฉินเฉินในปัจจุบันได้ริเริ่มโจมตี โดยต้องการสกัดกั้นการโจมตีที่น่ากลัวนี้ ตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดในมือของเขาระเบิดด้วยการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว ในเวลาเดียวกันสัตว์ปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงก็ได้ปลดปล่อยเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดของพวกเขาเช่นกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาไม่สามารถเห็นฉินเฉินตายแบบนี้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องช่วยเขา ไม่ว่าบรรพบุรุษปีศาจจะน่ากลัวแค่ไหน พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับเขาด้วยกัน ตามที่บรรพบุรุษปีศาจคาดหวังไว้ เขามีความน่ากลัวอย่างยิ่งโดยธรรมชาติ มีการโจมตีเกิดขึ้นและฉินเฉินก็ถูกส่งทุบลงไปที่พื้นอีกครั้ง จุดจุดจุด คราวนี้สัตว์ปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงก็ติดตามเขาไปด้วย พวกเขาถูกทุบลงบนพื้นพร้อมกับฉินเฉิน เลือดปกคลุมร่างกายของพวกเขาและพลังศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากก็ระเหยไป ฉินเฉินแทบจะลุกขึ้นยืนไม่ได้ แต่นี่ยังคงเป็นผลมาจากการที่บรรพบุรุษปีศาจอดกลั้นและไม่โจมตีเต็มกำลัง มิฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคินเชนและคนอื่นๆที่จะรับการโจมตีของบรรพบุรุษปีศาจ บรรพบุรุษปีศาจรู้สึกงุนงง บทที่ 614 ปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดโบราณ คนเหล่านี้กำลังจะถูกทำลายโดยเขา แต่ผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวเบื้องหลังพวกเขายังคงไม่ออกมา เกิดอะไรขึ้น บรรพบุรุษปีศาจกำลังสูญเสีย เดิมทีเขาอนุมานได้ว่าควรมีศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวยืนอยู่ข้างหลังฉินเฉินและคนอื่นๆ แต่ตอนนี้คนเหล่านี้กำลังจะถูกเขาสังหาร แต่ก็ยังไม่มีการดำรงอยู่ที่น่ากลัว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฉินเฉินกระอักเลือดออกมาเต็มปาก แม้ว่าเขาจะมีสมบัติมากมายแต่เขาก็สามารถถูกทุบตีได้เพียงเท่านี้ ถ้าบรรพบุรุษปีศาจแข็งแกร่งขึ้นอีกสักหน่อย ตอนนี้เขาคงจะตายไปแล้ว ท้ายที่สุดเขายังอ่อนแอเกินไป ในสายตาของบรรพบุรุษปีศาจฉินเฉินและคนอื่นๆคงจะสติไม่ดีไปแล้ว หากศัตรูสาบานของเขาไม่ได้อยู่ข้างหลังพวกเขา พวกเขาก็โง่อย่างไม่น่าเชื่อที่เข้ามาโจมตีดินแดนของเขาด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขา ท้ายที่สุดไม่ว่ายังไงก็ตามเขาก็ไม่ควรล้อเล่นด้วย คนที่อยู่ข้างหลังคุณคือใคร บรรพบุรุษปีศาจถาม เขาไม่รู้ว่าใครคือผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เบื้องหลังคินเชนและคนอื่นๆ ในทำนองเดียวกันฉินเฉินและคนอื่นๆไม่รู้ว่าบรรพบุรุษปีศาจหมายถึงอะไร บรรพบุรุษปีศาจแอบรู้สึกว่าน่าเสียดาย หากไม่มีใครอยู่เบื้องหลังคนเหล่านี้จริงๆเขาก็พร้อมที่จะส่งพวกเขาไปตามทาง ทันใดนั้นบรรพบุรุษปีศาจก็โจมตีโดยตรงและขว้างหมัดที่น่าสะพรึงกลัวอีกครั้ง หมัดนี้เป็นหมัดศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางปีศาจ ตามบันทึกมันสูญหายไปนานแล้ว แต่ตอนนี้มันถูกใช้โดยบรรพบุรุษปีศาจนี้แล้ว มันทำให้ฉินเฉินและคนอื่นๆรู้สึกราวกับว่าพวกเขาได้กลับไปสู่ยุคโบราณ ฉินเฉินและคนอื่นๆรู้สึกว่าหัวใจของพวกเขาเย็นชา พวกเขาอาจจะแตกเป็นชิ้นๆด้วยหมัดนี้ท้ายที่สุดแล้วพวกมันไม่ตรงกับบรรพบุรุษปีศาจเลย ในขณะนี้มีความผันผวนในความว่างเปล่าจริงๆ เขาอยู่ที่นี่ ดวงตาของบรรพบุรุษปีศาจเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขารู้ว่าจะต้องมีศัตรูตัวฉกาจที่อยู่ข้างหลังคนเหล่านี้ที่ต้องการจะเคลื่อนไหวกับเขา ดังนั้นเขาจึงเตรียมพร้อมมานานแล้ว เมื่อมองดูบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งเข้าหาพวกเขา ฉินเฉินและคนอื่นๆเดิมทีไม่มีความหวังที่จะมีชีวิตรอด แต่ตอนนี้ความผันผวนอันทรงพลังปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า เมื่อถึงจุดนั้นพวกเขาก็แทบจะบ้าไปแล้ว มีคนอื่นที่ต้องการฆ่าบรรพบุรุษปีศาจหรือเปล่า หากเป็นเช่นนั้นพวกเขาสามารถใช้โอกาสนี้ในการจากไป ตอนนี้ฉินเฉินรู้ดีว่าแม้ว่าเขาจะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรจักรพรรดิเทพแล้ว และเขามีสัตว์ปีกเพลิงและมังกรที่แท้จริงอยู่ข้างใต้เขา แต่เขาก็ยังไม่สามารถริเริ่มที่จะยั่วยุศัตรูที่ทรงพลังเช่นสัตว์ประหลาดอมตะเก่าได้ ไม่เช่นนั้นเขาคงกำลังตามมาหาความตาย ในขณะนี้ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นในความว่างเปล่า มันเป็นรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันน่ากลัวมาก พวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังเช่นนี้มาก่อน จากนั้นพระจันทร์สีเลือดก็ปรากฏขึ้น ความกดดันที่ปล่อยออกมาถึงระดับที่ไม่สามารถจินตนาการได้ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าพระจันทร์สีเลือดนั้นทรงพลังขนาดไหน มันเหลือเชื่อจริงๆ บรรพบุรุษปีศาจเบิกตากว้าง อะไร จริงๆแล้วเป็นคุณ คุณปรากฏตัวขึ้นมาได้อย่างไร จิตใจของบรรพบุรุษปีศาจอยู่ในความยุ่งเหยิง เกิดอะไรขึ้น ตำนานเล่าว่าในสมัยโบราณจะเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดพร้อมกับความตาย หลายพันล้านชีวิตจะหายไป แต่ตอนนี้เหตุใดจึงมีปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดจากยุคโบราณเบื้องหลังคินเชนและคนอื่นๆ หัวใจของบรรพบุรุษปีศาจเต็มไปด้วยความกลัว เขาไม่สามารถต่อสู้แบบเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายได้เลย ปรากฏการณ์ในสมัยโบราณนั้นดูน่าขนลุกและมีพลังที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้ หากพวกเขาโจมตีด้วยกันคนที่เสียเปรียบก็คงจะเป็นบรรพบุรุษปีศาจอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเขาไม่มีพลังเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้บรรพบุรุษปีศาจก็รู้สึกว่าเขากำลังจะพังทลายลง เกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าปรากฏการณ์โบราณเบื้องหลังคนเหล่านี้ไม่ชอบเขา ในฐานะบรรพบุรุษปีศาจเขากลัวอย่างมากต่อปรากฏการณ์ยุคโบราณที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ แม้ว่าเขาและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆจะร่วมมือกันแต่พวกเขาก็ไม่อาจเทียบได้กับปรากฏการณ์ยุคโบราณนี้ แต่เขาจะทำอะไรได้ บัดนี้ปรากฏการณ์ยุคโบราณอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้ปรากฏขึ้นแล้ว จุดจุดจุดบรรพบุรุษปีศาจโดยธรรมชาติแล้วไม่มีพลังที่จะต้านทาน ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่วิ่งเท่านั้น บรรพบุรุษปีศาจคนนี้ไม่ใช่คนงี่เง่า เขารู้ว่าเขาไม่แข็งแกร่งเท่าเมื่อก่อน ในตอนนั้นเขาระมัดระวังอย่างยิ่งกับปรากฏการณ์โบราณนี้ ตอนนี้เขาจำเป็นต้องระมัดระวังให้มากขึ้น ไม่เช่นนั้นเขาอาจจะเสียชีวิตได้ ด้วยเหตุนี้บรรพบุรุษปีศาจจึงรีบนำรุ่นน้องบางส่วนของเขาไปด้วยและจากไป หากพวกเขาอยู่พวกเขาอาจตายได้ พวกเขาไม่ใช่คนบ้า บรรดาผู้ที่ไปท้าทายปรากฏการณ์ยุคโบราณล้วนเสียชีวิตโดยไม่มีข้อยกเว้น แม้ว่าพวกเขาจะรวมพลังกันแต่พวกเขาอาจไม่สามารถต้านทานรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวนี้ได้ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าพลังของปรากฏการณ์ยุคโบราณเหล่านี้น่ากลัวเพียงใด แม้แต่บรรพบุรุษปีศาจก็ยังต้องล่าถอย นั่นอะไร จุดจุดจุดฉินเฉินและคนอื่นๆเตรียมพร้อมที่จะตายแต่จู่ๆบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวก็หนีไปแทน นี่เป็นสถานการณ์ที่ฉินเฉินไม่เคยจินตนาการมาก่อน พูดตามหลักเหตุผลแล้วไม่มีใครสามารถคุกคามบรรพบุรุษปีศาจนี้ได้ ทว่าตอนนี้อีกฝ่ายไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหลบหนี พระจันทร์สีเลือดปรากฏขึ้นในสายตาของฉินเฉินและคนอื่นๆ พระจันทร์สีเลือดนี้ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ มันดูไม่เหมือนสิ่งที่พวกเขาสามารถกระตุ้นได้ หากฉินเฉินและคนอื่นๆกล้าลงมือพวกเขาคงจะตายอย่างน่าสังเวช เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็ลงมือทันที เขาสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่ปล่อยออกมาจากพระจันทร์สีเลือดที่น่าสะพรึงกลัวนี้ และเขารู้สึกราวกับว่าเขาจวนจะตาย ความผันผวนที่ปล่อยออกมาจากพระจันทร์สีเลือดไม่ใช่เรื่องที่จะล้อเล่น สิ่งนี้ทำให้ฉินเฉินและคนอื่นๆถอนหายใจในใจ โชคดีที่พระจันทร์สีเลือดไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พวกมัน แต่กลับหายไปหลังจากที่บรรพบุรุษปีศาจจากไป ดูเหมือนมันจะทะลุผ่านความว่างเปล่าและจากไป ปรากฏการณ์นี้เป็นสิ่งที่ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่เคยจินตนาการมาก่อน เมื่อกี้มันคืออะไร ฉินเฉินรู้สึกหายใจไม่ออก ต่อหน้าพระจันทร์สีเลือดบรรพบุรุษปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวทำท่าราวกับว่ามันได้เห็นศัตรูตามธรรมชาติของมัน ใครๆก็จินตนาการได้ว่าบรรพบุรุษปีศาจที่น่ากลัวคนนี้น่ากลัวขนาดไหน เขาก็วิ่งหนีไปทันที พระจันทร์สีเลือดไม่ได้โจมตีฉินเฉินและคนอื่นๆไม่เช่นนั้นพวกเขาคงตายไปแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะรวมพลังกันแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะหยุดพระจันทร์สีเลือดที่น่าสะพรึงกลัวได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ทุกคนก็ชื่นชมยินดีในใจราวกับว่าพวกเขารอดพ้นจากภัยพิบัติได้ โชคดีที่พระจันทร์สีเลือดได้จากไปแล้ว ไม่เช่นนั้นอาจตายได้ ฉินเฉินและคนอื่นๆค่อยๆลุกขึ้นยืนพวกเขามองดูภูเขาสูง ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังกว่านี้อีกแล้ว